อ่ะครับถามเรื่องคดีความหน่อยค่ะ ตอนนี้คืบหน้าไปยังไงบ้าง
เอ่อต้องถามว่าคดีไหนครับ
กับคุณบัวค่ะ
กับคุณบูก็อย่างที่เอ่อได้ได้เห็นไปเลยครับที่คุณบูอธิบายไปนะครับทุกอย่างก็เราคุยกันเรียบร้อยแล้วทุกอย่างจบเรียบร้อยครับ
มันเป็นเพราะอะไรคะเกี่ยวกับเรื่องการสืบสวน
ก็อย่างอย่างที่ถ้าพี่ๆได้อ่านในในรายละเอียดที่คุณบูให้อะนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
แล้วหลังจากนี้จะดำเนินการยังไงต่อ เกี่ยวกับทางเพจอะค่ะ
ก็ตอนนี้ยังยังดำเนินคดีอยู่นะครับยังอยู่ในขั้นตอนของการสรุปสำนวนส่งอัยการครับ
เห็นว่ามีการเปลี่ยนทนายด้วย
มีการเปลี่ยนทนายไหมหรือว่า
ก็คือเดิมอาจจะไม่ได้ใช้ทนายท่านนี้
อ๋อ อ่าคือต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเอ่อผมใช้ทนายหนึ่งท่านใช่ไหมฮะแต่ว่าท่านนั้นพอดีท่านมีอาการป่วยก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนทนายครับ
อย่างทนายคนใหม่นี่คือพี่ท็อปเลือกเองเลยไหมคะหรือว่าเขาติดต่อเข้ามาหรือยังไง
ก็เลือกเองด้วยครับก็จริงๆแล้วก็ผ่านทางเอ่อคนรู้จักอะนะครับครับผม
จริงๆยังมีอะไรที่พี่ท็อปกังวลอีกไหมคะพี่เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงเรื่องคดีอะฮะ
ใช่ใช่
ก็ผมว่าจริงๆแล้วเราปล่อยให้เป็นเรื่องของเอ่อการดำเนินคดีของเจ้าที่ตำรวจด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการรวบรวมหลักฐานครับไม่ได้กังวลเรื่องอะไรครับ
ทางเพจได้มีการติดต่อกลับมาบ้างไหมคะ
ครับผมผมได้ได้เจอกับทางเจ้าของเพจแล้วครับ
เขาได้มีการพูดคุยกับเรายังไงบ้างคะ
ครับ ก็วันนั้นก็เจอพร้อมกับคุณบัวนะครับครับผมก็พูดคุยกันพอสมควรครับ
มีการขอโทษอะไรเกิดขึ้นไหม
อ่าไม่ได้มีครับ
เราจะดำเนินการแบบจนถึงที่สุดไหมเอ่ย
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับส่วนเรื่องไอ้เนื้อเนื้อหาของคดีเนี่ยผมอาจจะต้องขออนุญาตไม่ไม่สามารถให้ให้คำตอบได้นะครับ
แสดงว่าก็ยังยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนเดิม
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับผมยังไม่สามารถให้คำตอบได้ เป็นเรื่องของรูปคดีอะครับ
ก็คือไกล่เกลี่ยไม่ไม่น่าจะมีการไกล่เกลี่ยกันเกิดขึ้น
เอ่อคือคือมันการไกล่เกลี่ยเป็นเรื่อง เป็นเป็นขั้นตอนหนึ่งในในในเขาเรียกว่าเอ่อในเวลาเราแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายครับขั้นตอนการไกล่เกลี่ยเป็นขั้นตอนหนึ่งที่ต้องมีอยู่แล้วครับ
แสดงว่าตอนนี้ผลจะออกมายังไงก็ยังไม่เรายังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เอ่อยังไม่ได้ไกล่เกลี่ยกันครับ
อืมถ้ามีการไกล่เกลี่ยเราจะยื่นข้อเสนออะไรให้กับเขาไหมคะในใจเรา
อ๋อมีครับมีครับมีครับ
พอจะบอกได้บ้างไหม
รบกวนอาจจะขออนุญาตไม่บอกดีกว่าครับครับ
ถ้าเขามีการลงขอโทษเราพร้อมที่จะจบไหมคะหรือว่า
เอ่อต้องต้องเรียนว่า อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของรายละเอียดที่เราจะต้องคุยกันเป็นลายลักษณ์อักษรนะฮะเวลาถ้าพูดอะไรไปผมผมเกรงว่าอาจจะ เดี๋ยวในภายหลังมันอาจจะไม่ตรงกันนะฮะอันนี้ผมขออนุญาตครับ
อย่างค่าเสียหายเราเรียกร้องเป็นตัวเงินด้วยไหม คะเพราะว่าก็มีการเสื่อมเสียชื่อเสียงเนาะ
มีครับมีครับ
อืมพอบอกเป็นจำนวนได้ไหมคะสักเจ็ดหลักหรือว่าหกหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเรียกไปก็ไม่ได้ไม่ไม่ถึงเจ็ดหลักครับ
ไม่ถึงเจ็ดหลัก
ก็ตามที่มันสมเหตุสมผลนะนะครับ
ศาลนัดอีกเมื่อไหร่
อ่า ผมไม่แน่ใจว่าสามารถบอกได้ไหม
ศาลนัดน่าน่าจะบอกได้
อ่าแต่ผมผมผม
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับเออผมไม่ได้ผมขออนุญาตจริงเพราะว่าเออผมไม่ได้คุยกับทนายมาว่าบอกอะไรบอกได้บ้างนะฮะแต่ว่าแต่ว่าในเบื้องต้นก็คือเรื่องเรื่องของคุณบูเนี่ยคือเราคุยกันจบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าในเรื่องของเพจ เอ่อที่ที่ดำเนินคดีความอยู่เนี่ยมันยังมันยังอยู่ในขั้นตอนนะครับ
อือหืออ่ะตอนนี้
ครับ
อย่างคนคนคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวได้อะไรบ้างไหมคะ
ก็ ในในเบื้องต้นก็จะเก็บเป็นเรื่องของพยานครับ
อืมแต่ว่ายังไม่มีการฟ้องคนที่คอมเมนต์
ณณตอนนี้ยังครับ
ทาง
คือคือคือเอาเรื่องทุกคนเลย
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับคือคือผมผมชี้แจงอย่างนี้ฮะเบื้องเบื้องต้นที่ในใน ในความตั้งใจนะครับคือคือเรามองว่าเอ่อมันเป็นความรับผิดชอบส่วนหนึ่งในการที่จะเอ่อ ในในฐานะของคนที่มียอด follow สูงแล้วกันผมผมใช้คำนี้ บางครั้งบางบางครั้งที่เราจะ สื่อสารอะไรออกไปผมว่าน่าจะมีวิจารณญาณพอสมควรในการจะต้องพิสูจน์หรือว่าพิจารณาดูแล้ว ว่ามันเป็นความจริงไหมมันอาจจะส่งผลกระทบในแบบไหน กับ ความรู้สึกของ คนนะฮะผมไม่ได้พูดแค่เฉพาะผมหรือครอบครัวผมคนเดียวนะฮะแต่ว่าผมผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแน่นอนแล้วแล้วแล้วผมรู้สึกว่าเราน่าจะ มี วิจารณญาณในการที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่เรา สื่อออกไปอ่ะ คือคือในในฐานะของผมคนหนึ่งผมก็เป็น เหมือนบุคคลสาธารณะเนาะทุกครั้งที่ผมจะลงอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยผมพยายามจะคิด ให้ถี่ถ้วนว่ามันจะส่งผลกระทบกับใครไหม กับคนที่เรากล่าวถึงหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็น มันเป็นจิตสำนึกเบื้องต้นอะที่ที่ควรจะเกิดขึ้น ครับ
ทางครอบครัวเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็โอเคครับ ดีมันก็ผ่านมานานแล้วนะ <laughs> ประมาณ เกือบเจ็ดเดือนแล้วครับครับ
ค่ะ
คุณแม่เป็น
แม่ก็ดีครับก็ดีครับแต่ก็เขาก็เขาก็เป็นห่วงลูกอะแหละเขาก็กังวลว่าอาจจะมีผลกระทบกับหน้าที่การงานลูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งก็ไม่กระทบอะไรเนาะ
ไม่ส่งผลอะไรเนาะเรื่องนี้
ก็ณวันนี้ก็ยังนะครับ <laughs> ก็เราก็ยังมีงานทำอยู่ครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่ยังให้ความสนับสนุนแล้วก็ให้ความสนใจอยู่ครับ